ครับ สวัสดีครับบรรดาพี่น้อง YouTube พี่น้อง FC ตลอดจนถึงพี่น้องที่เข้ามารับชมทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ นี่ ภารกิจ วันที่ 4 นะครับเนาะ ของการทำงาน จะมาดูว่า ช่างเปิ้นเยียะหยังพ่องเนาะ ไป เอาไปอัปเดตการทำงานของช่างกันเลยเนาะครับเนาะ นี่ ก่อขึ้นแหมหนึ่งก้อนเนาะ ก็สูงพอสมควร เปียงหัวเลยเนาะครับเนาะ เนี่ย เปียงหัวเลย หนึ่งก้อนเสร็จแล้วก็น่าจะได้เทเสาเนาะ สวยงาม สวยงาม ตีแบบเสาเนาะ ไม้นี่ป้นอยู่เนาะ ไม้สองกีบนี่นะ
ไม้เนี่ย ป้นอยู่ ป้นอยู่
ป้นอยู่เนาะ คานขึ้นแหมเต้าใดเนี่ย ประมาณ
10 เซนนะครับ
10 เซน คานขึ้น 10 เซน 10 เซนก็ประมาณนี้เนาะ นี่อ่ะ คาดว่าประมาณนี้ 10 เซน นี่เหรอ กึ่งเดียว ฝ่ามืออะค่ะ
ประมาณนั้น
โอเคอยู่เนาะ เสากับคานบนนี่ได้เทพร้อมเดียวกันนะเนาะ
ถ้าที่เทเสาก่อนแก
เทเสาก่อนกะ
ครับ
อ๋อ
เทตัวกันได้
นั่น
เทเสาก่อนนะ
เทเสาก่อน
ว่าอะไรเทคานนี่เนี่ย
วันนี้ตอนได้เทเสาอยู่เนาะ
ครับกัน
ผูกเทคานเนี่ยก็เป็นอันเสร็จพิธีอะเนาะ <laughs>
เทคานเนี่ยก็ถือว่าจบ
เริ่มเทเสาแล้ว จะมาดู หน้า คานกันสักหน่อย จะมี เป็นหอพ่องเนาะ เจ็ดก้อน ว้าว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดก้อน เจ็ดก้อน ของพวกนี้เท่าไหร่ โอ้ ยังออกมาได้อยู่กันเนี่ย มันลุกที่ไหนออกมานี่เนี่ย ไก่นี่ มันออกมาทางใดเนี่ย แล้วมันจะปิ๊ก
คุณทำที่ช่องประตูลูก
แล้วมันจะปิ๊กเข้าไปได้ไดเนี่ย หนึ่ง สองสามสี่ห้า
อยู่บ้านหลังนี้อ่ะ
หก เจ็ด
<laughs> ลวดอยู่บ้านหลังนี้อ่ะ
เออ พอแกว่ามันหมอออกมาแล้วโลเนี่ย ตอนออกมาอยู่กะ
โอ้ยหาได้
เออ แกว่ามันพูดก่อหมดแล้วมันหมอออกมาแล้วก็ไอ้ เลยไม่ได้สนใจมันเนี่ย
แล้ว มาลงมา
ลองมาหันไปเดี๋ยวนะ
มา
จุเขาจะปิกไว้ได้อย่างไรเนี่ย
เนาะ กำลัง ถือไว้ ถือได้ หนึ่งสองสี่น้ำกินของลงก่อนละ ของนั้นนะ กำลัง ของวิ่งก็มีนะ
หนึ่ง สอง สาม สี่
ลงอ่ะ ห่างกันไหมวะ มันลง
มีปุ้นๆเพๆได้รู้เนาะ
เจ้า
ทางนอกคงแต่น่าจะบ่มี เพราะว่าคนอยู่ทางนอกคนโลก
เขาอยู่ตั้งนอกก่อน
<laughs> คนอยู่ทางนอกก่อทางนอกน่าจะบ่มี ยาเรียบร้อย อันนี้ก็แปลงใส่คานบนเนาะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
พ่อแม่พี่น้องทั่วโลกกันนะ ใกล้ๆบ้านเฮานะ
ทั่วโลกเลยเหรอ
ทั่วโลกอ่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
YouTube หรอ
แม่พี่น้องทั้งหลาย ทั้งทั่ว
เฮ็ดก็เฮ็ดหมดเพิ่น
เจอจะลอกไว้นะมันอยู่
อันนี้ก็เทไว้นี่ได้เหมือนกับเทแล้วเนี่ย
ไหน
เนี่ยก็
ผม
ผมดินสิฮะ
ฮะ
ถ้านี่เจอผมดีแล้วครับ ผมดีเนี่ย
ถมดินนะกะ ถมมาถึงแล้วติ๊กตรงนี้กะติ๊กตรงนี้กะ บ้านมันก็มาติ๊กแต่ปุ่นนะกะบ้านอ่ะ
ปกติเปลี่ยนบ้านได้อ่ะ
ใช้แปลงบ้านได้ งบมีน้อย เดี๋ยวนี้ค่อยว่ากันมาลุ้น
ที่แต่ตาจะหลอน มัดได้ของเขียนเนี่ย เหลือนะก็คือ พักหนึ่ง
เหล็กยังเหลือนี่หลายเส้นอยู่นะ เป็นเล็กน้อย น่าจะกุ้มอยู่